สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องของเจ้าพระยาคนที่สองที่เป็นฝรั่งของประเทศไทยมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าเจ้าพระยาคนนี้เป็นเจ้าพระยาที่ดี ไม่เหมือนกับเจ้าพระยาวิชัยเยนในสมัยของพระนารายณ์ ก็อย่างที่รู้กันว่าในสมัยรัชกาลที่ห้า มีฝรั่งรับราชการอยู่หลายคน โดยเฉพาะในกระทรวงต่างประเทศ สมัยนั้นมีชาวอังกฤษคนหนึ่งชื่อมิสเตอร์เฮนรี่ อลาบัสเตอร์ เคยเป็นข้าราชการที่อังกฤษ แล้วลาออกจากตำแหน่งมารับราชการอยู่ที่เมืองไทยเป็นที่ปรึกษากฎหมายนานาประเทศในกระทรวงการต่างประเทศของเมืองไทย ต่อมา มิสเตอร์อาลาบัสเตอร์ถึงแก่กรรม สมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศในสมัยนั้น ก็รู้สึกว่าการมีที่ปรึกษาในกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นประโยชน์มาก ต้องการที่จะหาตัวแทนมิสเตอร์อาลาบัสเตอร์ ต่อมาเมื่อหมอคาแวนซึ่งเป็นราชแพทย์ประจำพระองค์ทูลลาไปยุโรปชั่วคราว สมเด็จพระยาเทววงศ์จึงฝากให้หมอคาแวนไปช่วยหาผู้ชำนาญกฎหมายนานาประเทศ หมอคาแวนก็ไปลองหาดู ก็ได้แนะนำเนติบัณฑิตอังกฤษคนหนึ่ง มีชื่อว่ามิสเตอร์มิเชลเข้ามารับราชการเป็นที่ปรึกษากฎหมายในกระทรวงการต่างประเทศ แต่ว่ามิสเตอร์มิเชลคนนี้เป็นคนที่มีนิสัยก้าวร้าวไม่มีใครชอบเลย แม้แต่สมเด็จกรมพระยาเทววงศ์เองก็ไม่โปรดเช่นกัน ในสมัยนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ท่านเสด็จไปที่ยุโรป ตอนนั้นท่านพักอยู่ที่ลอนดอน ก็ได้ข่าวว่ามิสเตอร์มิเชลลาออกจากราชการ ท่านก็เป็นห่วงว่าสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์เนี่ยจะทรงลำบาก จะต้องหาที่ปรึกษาคนใหม่ แล้วประกอบกับว่าตอนนั้นตัวท่านเองก็อยู่ในลอนดอน ได้เข้าสมาคมชั้นสูง ก็มีโอกาสที่จะหาที่ปรึกษาถวายได้ดีกว่าคนอื่น ตอนที่ท่านเข้าสมาคม ท่านก็เลยเปรยเรื่องนี้กับมิสเตอร์เฟรเดริก วิลเลียมเบอร์นีย์ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาสถานทูต วานให้ช่วยสืบหาคนหน่อยว่ามีใครที่พอจะเหมาะสมบ้าง แต่ว่าจนกระทั่งท่านออกจากอังกฤษไปราชการในประเทศต่างๆ ในยุโรปต่อแล้วก็ยังไม่ได้คน ตอนขากลับท่านก็แวะไปดูกิจการงานต่างๆ ในประเทศอียิปต์ที่เมืองไคโร ก็ได้พบกับลอร์ดเรย์ที่ท่านฝากให้ช่วยหาคนให้ ลอร์ดเรย์ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง บอกท่านว่าหาคนได้แล้วเป็นชาวเบลเยียมชื่อ โรลังยักษ์มิน เป็นผู้ชำนาญกฎหมายนานาประเทศที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุโรป เคยได้รับเลือกเป็นถึงนายกของสภากฎหมายนานาประเทศ แล้วก็เคยได้เป็นเสนาบดีในประเทศเบลเยียมด้วย แต่ว่าที่ต้องตกยากมาอยู่ถึงไคโรประเทศอียิปต์ก็เป็นเพราะว่าน้องชายคนหนึ่งของท่านทำการค้าขาย แล้วขอให้มองซิเออร์โรลังยักษ์มินค้ำประกันเงินกู้ให้ แต่เผอิญน้องชายคนนั้นเนี่ยล้มละลาย มิสเตอร์โรลังยักษ์มินก็เลยต้องเอาสมบัติของตนออกขายใช้หนี้แทนน้องชายจนแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียว จะอยู่ในประเทศเบลเยียมต่อไปก็รู้สึกว่าเสียหน้า ประจวบเหมาะกับที่ได้ข่าวว่าลอร์ดโครเมอร์กำลังหาชาวยุโรปที่มีความรู้มารับราชการในอียิปต์ มองเซียโรลังยักษ์มินจึงเดินทางมาที่ไคโร ลอร์ดโครเมอร์เองก็อยากได้ท่านไว้เหมือนกัน แต่ว่าหาตำแหน่งที่เหมาะสมกับความสามารถของท่านไม่ได้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็เลยให้ลอร์ดเรนัดมองเซียโรลังยักษ์มินมาทานอาหารด้วยกันในค่ำวันนั้น สังเกตดูแล้วเห็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีมารยาทเรียบร้อยอายุประมาณหกสิบ พอได้สนทนากันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่มีคุณวุฒิและมีความสามารถเหมือนอย่างที่ลอร์ดเรย์บอกไว้ จึงได้ทาบทามให้มาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากฎหมายนานาประเทศในเมืองไทย มองเซอร์โรลังยักษ์มินก็คิดอยู่ประเดี๋ยวนึงแล้วก็บอกว่าถ้ารัฐบาลไทยยินดีท่านก็ตกลงที่จะมา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจึงส่งโทรเลขไปทูลสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์ในค่ำวันนั้นเลย ถามว่าเจอคนที่เหมาะสมแล้วจะต้องการให้ไปรับราชการหรือไม่ให้ทรงตอบโดยเร็วที่สุด พอรุ่งขึ้นก็ได้โทรเลขตอบรับว่าต้องการให้มองเซียโรลังยักษ์มินไปรับราชการที่เมืองไทย พอตกลงกันได้แล้วมองเซียโรลังยักษ์มินก็กลับไปจัดการบ้านเรือนครอบครัวที่ประเทศเบลเยียมแล้วจึงจะตามมาที่เมืองไทยภายในสามเดือน ส่วนสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ออกจากไคโรมาในวันที่ตกลงกันได้นั้นแล้วหลังจากนั้นท่านก็ไปอินเดียไปพม่า จนกลับมาถึงเมืองไทยในปลายเดือนมีนาคม ปีสองสี่สามสี่ ก่อนที่มิสเตอร์โรลังยักษ์มินมาถึงประเทศไทยก็ทราบว่าพระเจ้าอัลบัสซึ่งเป็นเคดิฟปกครองประเทศอียิปต์มีโทรเลขมาถวายรัชกาลที่ห้า ว่ารัฐบาลอียิปต์ต้องการแต่งตั้งมองซิเออร์โรลังยักษ์มินเป็นตำแหน่งสำคัญในกระทรวงยุติธรรมของประเทศอียิปต์ แต่ว่ามิสเตอร์โรลังยักษ์มินไม่ยอมรับบอกว่าได้สัญญากับเมืองไทยไว้แล้ว ถ้ารัฐบาลไทยไม่เพิกถอนสัญญาท่านก็ไปรับราชการอียิปต์ไม่ได้รัชกาลที่ห้าก็โทรเลขตอบกลับไปว่าประเทศอียิปต์อยู่ใกล้ยุโรปจะหาคนได้ง่ายกว่าขอให้เคดิฟเห็นแก่ประเทศไทยด้วย พอตอบแบบนั้นแล้วปัญหาก็จบลง ต่อมาเมื่อมองเซียโรลังยักษ์มินเข้ามาถึงกรุงเทพในปีพศสองสี่สามห้า สมเด็จกรมพระยาเทววงศ์ผู้เป็นเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศในสมัยนั้นก็รู้สึกดีใจมาก รู้แล้วว่าได้คนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆมารับราชการ เพราะว่ามองเซียโรลังยักษ์มินเนี่ยชำนาญทั้งกฎหมายและลักษณะการปกครองของยุโรปด้วยความที่เคยเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยของเบลเยียมมาก่อน ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเมืองไทยหลายอย่างจึงแต่งตั้งให้เป็นตำแหน่งที่ปรึกษาราชการทั่วไป ไม่ใช่แค่เป็นที่ปรึกษาราชการของกระทรวงการต่างประเทศเพียงอย่างเดียว มองซิเออร์โรลังยักษ์มินก็ไม่ทำให้ผิดหวัง รับราชการมาด้วยความซื่อสัตย์ภักดีต่อประเทศไทย มีอัธยาศัยไมตรีเข้ากับคนไทยได้ดีทุกกระทรวง อีกทั้งยังเป็นผู้สูงอายุที่เคยมีบรรดาศักดิ์สูง เคยเป็นถึงเสนาบดีในบ้านเมืองของตนเองมาก่อน จึงได้รับสถาปนาแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาอภัยราชาเมื่อปี สองสี่สามเก้า ได้รับราชการสำคัญต่างๆ จนถึงอยู่ในคณะที่ปรึกษาของสมเด็จพระบรมราชินีนาถเมื่อทรงสำเร็จราชการแผ่นดิน ถือว่าเป็นฝรั่งคนที่สองที่ได้เป็นเจ้าพระยา ต่อจากเจ้าพระยาวิชัยเยนเมื่อครั้งสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่ว่าเจ้าพระยาอภัยราชา หรือมองซิเออร์โรลังยักษ์มินก็รับราชการได้แค่เจ็ดปีเท่านั้น ท่านเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาด้วยความชรา แล้วก็ทนอากาศร้อนที่เมืองไทยไม่ไหว ก็เลยจำเป็นที่ต้องลาออก รัชกาลที่ห้าก็เสียดายมาก แต่ก็ต้องพระราชทานพระบรมราชานุญาต เพราะว่ามองซิเออร์มีความจำเป็นจริงๆ มองซิเออร์โรลังยักษ์มินก็กลับไปอยู่บ้านเดิมได้สักสามปีก็ถึงแก่อสัญกรรม คุณหญิงอภัยราชาภรรยาของท่านก็ถึงแก่อนิจกรรมในเวลาใกล้ๆกัน แต่ก็ยังมีบุตรชายสองคน รับราชการอยู่ที่เมืองไทยต่อมา โดยที่บุตรชายคนโตเป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมายคล้ายกับบิดา มีชื่อเสียงจนพระเจ้าแผ่นดินเบลเยียมตั้งยศให้เป็นบารอน บุตรคนโตเนี้ยได้เคยเป็นถึงผู้พิพากษาของเมืองไทยในศาลต่างประเทศที่กรุงเฮก ส่วนบุตรคนที่สองได้เป็นกงสุลทั่วไปของประเทศไทยอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม หลังจากที่เจ้าพระยาอภัยราชาเสียไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปี สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านก็เสด็จเยือนยุโรปอีกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อไปถึงกรุงบรัสเซลส์ เมืองหลวงของประเทศเบลเยียม บุตรหลานของมองซิเออร์โรลังยักษ์มิน ตั้งแต่ลูกชายสองคนจนกระทั่งถึงลูกสาวที่ได้เคยเข้ามาอยู่เมืองไทย รวมถึงหลานด้วยจำนวนสิบกว่าคน ก็มาแสดงความขอบคุณและขอเลี้ยงอาหารค่ำและขอให้ท่านเล่าเรื่องความเป็นมาตอนที่มองซิเออร์โรลังยักษ์มินได้ไปรับราชการในเมืองไทย เรื่องของมองซิเออร์โรลังยักษ์มินเนี่ยก็สมกับคำกล่าวที่ว่า อยู่ให้เขารัก ไปให้เขาคิดถึง ท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์จริงใจและมีอัธยาศัยไมตรีต่อทุกคน ดังนั้นไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ก็จะมีคนรักให้เกียรติเสมอ ก็จบเรื่องเจ้าพระยาที่เป็นฝรั่งคนที่สองของเมืองไทยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ